ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะเป็นวันมาฆบูชา วันนี้อาตมาก็นำอาหารที่ญาติโยมมาทำบุญแล้วก็เหลือจากพระฉันแล้วก็นำมาแจกที่โรงพยาบาลเสนาให้กับญาติ ผู้ มาเฝ้าไข้ นะก็ได้รับเอานำไปรับประทานต่อไปขอเชิญคุณโยมมา เข้าแถวมา มา โยมหยิบไปหนึ่งถุง โยมหยิบเลยหนึ่งถุง หยิบหนึ่งถุงโยมเข้าไปเลยหยิบ หยิบได้เลยหยิบได้เลย หยิบได้เลยโยมเอาไปทานนะ
ญาติ
มื้อเย็น
ที่นี่นะคะ ญาติของสันทานะ
มา
อ๋อไม่ใช่
หยิบเลยหยิบเลยโยม หยิบเลย เอาชุดไหนก็ได้หนึ่งชุด โยมหยิบเลย ขอ